เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า เราคิดมาแล้วเราวิเคราะห์มาแล้วแล้วล่าสุดทุกคนข่าวดีช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์แชร์แชร์ค่ะอยากจะแชร์ให้โลกรู้ค่ะใบ certificate ออกแล้วปีที่ 4 ค่ะกรี๊ดโอ้แม่เจ้าทั้งชาชงชาแคป ทุกคนมิใช่เรื่องง่ายการที่เราจะได้ใบ cer ใบ cer คือใบส่งออกไปต่างประเทศค่ะไปยุโรปไปอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไปประเทศที่แบบว่าไปยากที่สุดเท่าที่จะไปได้ ต้องได้มาตรฐานเบอร์ไหนคะถึงจะได้ใบ certificate เอ้ยแบบว่าลิ้นพันกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะคะ คุณคิดว่ามันต้องเบอร์ไหนใหญ่เบอร์ไหนมันต้องแบบว่าเฮ้ย เราไม่มีเส้นมีสายนะทุกคนเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง คุณว่ามันต้องเบอร์ไหนนะคะทุกคนค่ะเราถึงได้ใบ certificate 4 ปีซ้อนกรี๊ด